อ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ การอัปเดตใหม่ของเซิร์ฟ OvernightZ นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอะไรเพิ่มมาบ้าง เออ ฮ่ามีเสียงกาด้วย มีเสียงลมด้วย ก็คอมก็กากมากมายนะครับ เล่นได้แต่แบบ ยังไงล่ะ มันมองได้ไม่ไกลอะพูดง่ายๆอ่ะ เชี่ยจะตายแล้ว อ่ะก็จะมีแคมป์ไฟ เอ่อ เอ่อ เอ่ออ่ะ แคมป์ไฟ อ่ะเดี๋ยวลองตอนกลางคืนอ่ะ กล่องกดผิด เป็นไงล่ะ โอ้สุดยอดมากครับ อ่า ต่อไปคือ ท่าตายซอมบี้ ใหม่ แอบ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  ไอ้ยะหัวขาด ไอ้ยะ เดบอท อ้าวหัวขาดเป็นตาย อ่ะ อุ๊ย ฟังเสียง อ่า ฟังเสียงนี้ครับ ใช้หมัดตี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกำ คอมาทำไมอ่ะ ทำเพื่อใคร ช่างมัน ก็จะมีปลั๊กอินใหม่มาเพิ่มด้วย นิดนึง อ่ารอมันตาย หาหัวไม่เจอ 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 อ่าถ้าใช้ปืนยิงก็จะไม่มีค่านะครับ หาหัวไม่เจอ <laughs> ไอตัวนี้จะเป็นไหมวะ หาหัวไม่เจอ มั้ง ฮะ อ๋อช่างมันครับ ไอ้นี่ก็เหมือนเดิม อ่าหาหัวไม่เจอตายฮะ หัว หัว อ่าฮะหัวแตก เอ้ย หัวขาด กำเบย อ่ะจบคลิปแค่นี้นะครับ Goodbye.